สลามุอะลัยกุมเตรียมเวลาเตรียมตัวนะครับใกล้จะได้เวลาแก้บวชแล้วนะครับทุกคนที่บาเลสุไลมานนะครับฮัจยีสุไลมานแยกกองทรายนะครับคนนี้เอาไว้นะฮะทุกคนนี่ครับ
อันนี้สำนักไหนเนี่ย
ได้เวลาเลยนะครับทุกคนโอเคแก้บวชกันเลยครับฮัจยีสุไลมานนะครับ
เฮ้ยถ่ายเป็นหลักฐานแล้วเฮ้ยส่งส่งกรมนใช่ไหมเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรถมาหน้าแบบเดี๋ยวบอกมาแล้วเฮ้ยมาเอามาเบิก
วันยี่อยู่นี่นะ เดี๋ยวเดินเลยนะ
ป่ะเดี๋ยวได้เวลาละหมาดแล้วนะครับทุกคนเตรียมตัวละหมาดแล้วนะครับ
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. الله لمن حمده.
มาครับหลังละหมาดนะครับ เราก็มากินข้าวรวมกันแล้วครับ มีหลายอย่างนะฮะ นักข่าวนักช่องอนาลีไม่เห็นไม่ได้ไหม นี่ครับทุกคน อันนี้ บาเลนะครับอาจีสุเลมานนะครับนี่เลยครับ ยาวนู่นเลยครับ ต่อไปครับ พี่ๆดาราดาราผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็มากันครับ มากินโดยพร้อมเพรียงกัน หลังละหมาดเสร็จใช่ไหมครับ มียามาดมาด้วยนะครับ ยามาดพายลงมาครับยามาด นี่ครับ นี่พ่อครัว น้ำตาลสามกิโลนี้ถ้าไม่มีไม่ได้ทำอาหารให้ทุกคนนะคนเนี้ย ทักทายหน่อยครับพ่อคนพ่อคนน้ำตาล ดอนเซลดอนเซลโอเค อ่ะ <laughs> พะโล้ เนี่ยวันนี้มีแกงแพ้มีพะโล้มีปลานะอ่ะ
ตอนถ่ายเลยก็หัว
ไม่เป็นไรครับ นี่เห็นไหมครับมา อาดัม เห็นไหม อันนี้ อิหม่ามจาก อ่าจากไหนครับอิหม่ามจากไหนครับ เมโจเมโจ อ่า อันนี้ผู้ร่วมจากผู้ร่วมอิหม่ามจากอ่าดาวเตนะคนนู้นนะครับเอามาซาลี เพื่อนๆกันทั้งครับผม รายการทั้งนู้นผู้หญิงนะครับเราจะไม่ถ่ายผู้หญิงเราจะถ่ายกันเองนะครับผู้ชายเท่านั้น โอเคครับเพื่อนๆรับชมมีความสุขกันนะครับ
ครับนี่แหละ
อันนี้อะไรเนี่ย ถ่ายกัน อืม ต้องถ่ายด้วยเหรอ ถ่ายด้วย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  ถ่ายถ่าย
เวอร์ยูทูบเบอร์ คือเว้ย
ไม่ว่าบางเอากล้องเฟเชียลไม่พอเอาเลนของบางกอกก่อนไหม ยืมเลนให้บางมาหน่อย ตัวฟาไทยมาเลย
ได้ละ ว่าจะไปอยู่ว่าจะไปอยู่ครับ